วายดีพ oh, uh, ่อแม่พ <like> ี <ps> ่น้องวันนี้มาเกาะพ่อแม่น้องไอ้สาวแล้วพี่เก่าวันนี้แม่น้องไอ้ออกมาสวนพี่น้องมาสวนขนองแค่น้องมี่เห็นปะนี่เอาสบายดีพี่น้องเรามาสวนว่าอยากมากินหมักหม่วงพี่น้องอันนี้ไปปีดหมักหม่วงต้นน้อยหน่องพี่น้องมาคุยดีละหน่อยนะกินหมักหม่วงเดียว เดี๋ยวแม่นองไอช์พาไปรีบิวให้เบิ่งมาต้นหมอกหวงต้นหน่อยต้นใหญ่เป็นหมากเนาะไปไปเบิ่งนกำกันเดยเป็นอ่ะโองปะสิภาพ,พ,พไปโก๊ะมาเพิ่นไปเอามาเลยดึงสองปีแล้วพี่น้องตัวนี้ต้นใหญ่กะกะหนมัน่าเตยนี่น โอ้พี่เนาะต้นหมกม่วงมันอเลย่าเาชุบมันได้มันสีร่นพี่นนองตนหมวงเป็นหมาอักไรไยดุยู่หลากขี้ดินเลยเพิมเลยนะดอกสีเหลือยเงีสยซีซูดมันแต่ว่าชุกแล้วก็บวบ้านได้บ้านอีเดีพี่นนอะจะเป็นหมกหมวงอย่ง ม่วงขมีนบ้างม่วงแมนม่วงนังม่วงม่วงขมีนจะว่าสีร็องเอาไปกินเบื้องตอนมันเพิ่มตอนมันเผาแก่ันว่ามันสีดโฉมบางทีบางทมันสีมันไปเนาะซีร็องเอาตุ้ดพีกินเนาะว่ามันโฉมบางทีบางทมันมันสีมันไปที่ซีรอกตอนบานตอนชุกมันมันมันบานอีเดีย บ้านเป็นเศษแจ๊กก็เสือกมองๆเงี้ยพี่น้องผู้ใด้ผู้จักอะคอมเมนต์มาในเรื่องพี่น้องไปเสี่ย้องเอาไปกินกันมีอาลูก์คอนเทมเงี้ยใช่นี่พิสเต็มเลยพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อแล้วน้องเอาไปกินมังกรรามันสิมันมีเด้ออะไรพ่อแล้วร้องดูไปดิ ต้นติเตาะพี่น้องต้นต้น้ค่ะุเป็นนะเดี๋ยวไปกินกันบะมันสีมันสีมันบดมันสีเปี้ยว่แผลก่มนี่บอแอดนะพี่น้องบดเมื่อเกี่ยวเข่ามนี่มบด้แอดก่อากาศคึม โมเด้มาดิบชวนโมเด้มานอนดูมีกระต้นบลอกม่วงหนมันนกกะพอน้องไอกะหน้กะาชื่อขึ้นพี่น้องเหียนผู้บบไปไปกินบลอกม่วงกันเลยนี่พี่น้องมาหอด้ะ ไม่ก e. tamam. ินห่วงรองเบิ้งมันสิสมบ่ดีสิเย็ะวกินคือวายะเพาะกันนี้ดีคว่ดีว่พอดีกินบ่ดีกินมันพอดีกินหเล่าบ่ดีเนอะกเน้ย อ,อแครับแม่ให้เสียคือกันเยอนอนน้อยี่เนาะทาบาแล้วเัรอุกบ้านบ้านมาแส่เนื้อม่ได้กินเลยนนดม,าาม,ม,ม,มด,ดีมันปูใี่เนะมันปูมัน,น,มน สองปีเนี่ยหมูไปขึ้นมาพี่กายเป็นอะไรอือพี่น่อมาสวนมาเือหมูคือเก่าหมูใหญ่พี่น้องสมเถื่อที่สามหมูใหญ่นมากันเด้อพี่น้องคน ้ามไงกะพ่้ากันยังแขงกัอเก่าเลยพี่หน้อเลยมือใหญ่เซิชุดที่สามเป็นหูวจกว่าถ่ายวิดีโอเอาคนเล่น นี่เอาเป็นไก่กันเนานี่องบัตรเลยมาดมาดเชือกก็นอนนี่อือเอาเป็น่ก่ไก่ก็เลี้ยบร้ายขนาดคอยจะสนุกไก่เนาะไอพี่เด้อว่าครั้งไก่ตายน้ำกระมี่ี่เน้องม่ยืดเยื้อไงล่ะ ใหญ่แล้วเอามาใส่กระชุ่นทุกไงแล้วก็ออกปล่อยเป็นลมนะนี่ขานิยมสวนขึ้นน้องเอ้ยหกฝนตกซื้อมือเออฝนตกจุดก่อนนี่ยาเมื่อดขึ้นมาเบิดพุ ่าได้พ you know. mm, ี you know. ่น hey? you know ้องเอ้ยพ่อมันทําไมคะสดอกีดอค่ะพริกกับหวยไนะพี่น้องนี่แต่หญ้าหญ้าได้นีมื้อนี้ันินแม่บ่ได้หิบันนั่นนี่ต้นมะม่วงพี่น้องค่ะพี่น้องาเบิ่งน้องมกันเด้อ หน่อไม้ตะแกงหลายเถือแล้พี่น้องแต่บ่ได้ถิวีโอใหเบิ่งนะก็พอดีซําผัแกงคอบครัวน้อยนี่พี่น้องนี่กําลังเริ่มอกนี่คือนไมเลี้ยงเนาะพี่น้องนีที่ว่าโหดคู่มือตะกี้ก็กอบักแม่น้องอบ่จัก น้อยก็ได้มาพัดดิดิก็ได้มาออกหนอนนี่พี่น้อนหนอนก็เด็กำกางออกกางออกลดยก็พอเด้แก่งดูพี่นนองเลยกอนม่ฮุกกอลี่พี่ห่ได

กินี่กแมอันนี้แหละพี่น้องแมภษาินแมภาาบานนาดาเนาะเ่งปะหังกับาษนี้นตกหยิบๆพี่น้องเยตกบ่แห้งก็ตกมองไดาพี่น้องมารีวิวเบิ่ง chuẩn hộp hút lại Như từ nhà Nhà lại Nhà nóng bó Bít hôn hiện thì chú ăn nóng mà Tháng nhà xoài thì nó Cứ tuần bọc phịt Tuần bọc phịt cả hội này, đó thì nó Nó bắt kiếp chú mượn vô Hội này đấy, Tuần bọc phịt đó ตัวใหญ่เลยบ,เย,เยบอกพีกมนะีเอ้ยมาเก็บบอกพีกน่าเอาคู่มากคู่มเมก็บบอกพีกก็ไว้คุณบอกพีกเขียวพีกเขียวกับห่งอย่นพีเขียวกับเป็นดีนะสิพีเขียวอย่างเน่าไว้มาอมมาสวยพีกขาวพีกขาวนี่นานเน่า มีผ้าหอมปนหอมดาบเนาะนกําลังงามนี่ยงไงปลูกใหม่หอมปนหอมดาบอืมเขียวอเอาไหนใส่ปุ่นใจะจะขี่มู กพแวสวนไก่พี่กแน้ามะเขือกระเบิดงแต่และพี่น้องเพอเขือกระสได้โรคถิ่มปลูกใหม่มัหวยนะจะปลูกจะต้นหอมน้องนี่กระเจี๊ยบผี เก,บก,ก็บักพีกนเนาเก็บหง่วยมันชุบูเก็บผักพีกไปแกงลงใหม่เลยพี่น้องเก็บผีกแี้วนเนี่ยเป็นกอขคาพี่นาอนีพี่น้อง หมกมูเกิดเองอยมนอยมเอนเกิดมานําขีมูเรูปเดียวพี่น้องเยมันเกิดูธรรมาตเกิดเองเก็บบักเขือนบักเขือกเสงบักเขือซํานึงบ่เห็น

เดี๋ยวไปเบิ่งกอคาน้ำกันปลูกสามสาพี่นนอะปลูกเอาห,มห่มไก่เนาะปลูกเอาห,มห่มไก่ปลูกเอาห่มพี่นนอะพวอใหญ่ได้ปีนีสัตว์อืใบเตยพี่น้นงะด้เนี่ยใบเตยอ้วาวมอน โถตะกบโถตะกบพีมาเบิ่งขาเหาอพี่น,น้องนี่กับต้นไม้มะกรูดไม้ขี้หูดนี่ต้นขาสามจีกอง่ามพนตรงแหงแตกพี่น้องเลิกโอ้ขาตวนน,น,นนี้ ตามชีโกพี่น้องสามสิบกินจดีย์ดินมงะพี่น้องเลยการเงาหมดแดงพี่น้องคลิปนี้กับสีโจดองจำเนี้ยแล้วพี่น้องเลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามเป็นกำลังใจบ๊ายบาย